สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับมาอัปเดตบอสบอยซอแอนนะครับค่ำคืนนี้วันที่สิบเอ็ดบอสบอยซอแอนเล่นอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี ส่วนบอสบอยนะครับก็มีอาการป่วยก็อาจจะ ไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่สำหรับในค่ำคืนนี้นะครับแต่ก็ยังขึ้นเวทีเหมือนเดิมตามที่ทุกคนเห็นนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมภาพบรรยากาศนะครับของงานโชว์ของบอสบอยซอแอนนะครับ
จะมัน
นะครับ
ไปไกลครับก็คิดฮอดแห้งนี่เลย
คือทอดไผ่
คิดฮอดเจ้า
คอยก็อยากบอกว่าคือทอดออกไปอยู่ผู้เดียวหลายมือคนจนว่าไข่บนละเรื่องนี้
สองมือนี่กับใครได้เลยเนี่ย
เออเป็นโรคสำออยจังไงผลตั้งแต่แต่งงานมานี่สำออยสำออยกันยังว่า
โอ้ย
ขอบพระคุณคณะกรรมการบ้านหนองไผ่เด้อมือนี้ให้ผัวกับเมียเขาได้มาร้องเพลงน้ำกันครับ
อยากแก้ไอบอก
อยากแก้ไอ ขอบคุณของฝากนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจขอบคุณรอยยิ้มขอบคุณเสียงตบมือครับ ขอบพระคุณพี่น้องจากสมุทรสาครนะเด้อ จ้า กอดครั้งสุดท้ายของพี่ชายโอบน้องเบาๆในศูนย์ภายนอกให้บอกให้สั่งถ้าพอใจเฮาบุญพอส่งเจ้าเอาสักนี้ก็พอ ก่อนเพื่ออำลาก่อนวันที่มาคนสิพาเจ้าเข้าหอแต่เราที่ดีลูกเป็นเศรษฐีทั้งรวยทั้งรอก็ก่อนเรียงรอก่อนสิเป็นของคุณ คืนคืนนี้คืนคืนนี้บอกเป็นของพี่คืนนี้เขาสิได้หาต้องนอนก่อนอลังสิได้หากันไกลไปเป็นของเขาภูมิใจคืออาย เสียดายเด้ เสียดายแก้มหัวใจ ปากมันบางเขาคงที่อยู่เมื่อคืนตอนเต็มร่มหอเขาคงเชยชมหวานชื่นที่แล้วคำคืนให้คำเนื้อเนียนจูนจูน เหลือใจแห้งละอายบอกเขาเคยไว้มือที่ถือเขาสูนได้แค่ที่ได้ตัวอายแห่งคิดแห่งสูนแต่ก็ขอบคุณก่อนไปให้เป็นรางวัลไปกันเลย ทุกขันเสด็จนออกไปขอเงินสุขกับใจถ้าใช้ก็ต้องขาดไปคุณอาไอในบ่สงสัยใจชมดอมดวงพิกิจของนี้น้องแก้ม สอง ง ก่อสังลา วันสุดท้าย
ว่าโทษพ่อแล้วจ้า
เสียดายเสียดายแก่ ปากมันไป เขาคงอยู่เมื่อคืนบางเพลงก็พอเขาคงเคยชมบานที่เด็กแถวกลางคืนเด็กยำเนื้อเนียนตูนตูน เหลือใจแห่งลายของเราเคยไว้เมื่อที่ถึงเขาสูนได้แค่ที่ได้ตัวอายแห่งที่เพ่งสูนแต่ก็ขอบคุณก่อนไปให้เป็นรางวัล ทุกสันเธอนนหอแค่ขอเงินสุดหลังใจพักท้ายบนสนทางไปสุดอายไปป้อนสดใจเพียงชมเราเริ่มที่กินหอมยิ่งหอมแก้ม สองฟ้า ก่อนสัง วันสุดท้าย เสียงอาหารดังๆเลยจ้า เอาเลย ผู้สาวหนองหานเสียงดังๆไหมครับเสียงหนาห้างดังๆเลยจ้า
เพื่อนลำมาผู้บ่าวนั้นให้กันเจอ น้องยังละเมอไม่มีเอาไว้ ล่องลอยแล้วหัวใจของใคร สายลมสอดใจก็เป็นสวยยังเย็นใจน้องน้อง เมืองกันดังไอ้มักไปทำดวงแม่ไอ้ยังไม่เคยแพ้สาวไม่วันยืนบัวอกหักแล้วหัวใจ ตั้งมาสาวแล้วไม่รวมตายไม่ห่วงสาวเพื่อนมาไม่ห่วง สาวเพื่อนลำบากเดี๋ยวพี่ได้ไหมลูก
เอาเลย
เดี๋ยวพี่จะข้ามไม่มา
ผู้สาวหนองหานเสียงดังๆไหมครับ
เพื่อนลำมาผู้บ่าวนั้นให้กันเจอ น้องยังละเมอไม่มีเอาไว้ ล่องลอยแล้วหัวใจของใคร สายลมสอดใจก็เป็นสวยยังเย็นใจน้องน้อง เมืองกันดังไอ้มักไปทำดวงแม่ไอ้ยังไม่เคยแพ้สาวไม่วันยืนบัวอกหักแล้วหัวใจ ตั้งมาสาวแล้วไม่รวมตายไม่ห่วงสาวเพื่อนลำมาไม่ห่วงสาวเพื่อนลำมา
ขอบคุณกำลังใจขอบคุณรอยยิ้มขอบคุณเสียงปรบมือครับ ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆครับ
และนี่คือภาพบรรยากาศนะครับ บอสบอยซอแอนบนเวทีคู่กันในวันที่บอสบอยไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับที่จังหวัดอุดรหนองหานก็เต็มที่เหมือนเดิมนะครับบอสบอยใจเกินร้อยอยู่แล้วถึงแม้ว่าจะมีอาการไม่สบาย แต่แฟนคลับมารออยู่หน้าเวทีไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้วนะครับยังไงก็ขอให้บอสบอยหายเร็วๆนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับสำหรับในค่ำคืนนี้แฟนคลับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาให้กำลังใจบอสบอยนะครับ